ว้าวด่วน สรุป rov อัปเดตใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้ ทุกคนจำเป็นจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง ปิดโหมดอันดับแล้วล่าสุด ใครที่อยากเล่นโหมดจัดอันดับเข้าได้ตั้งแต่เวลาไหนวันไหน หรือเกม rov ปิดโหมดจัดอันดับวันไหนถึงตอนไหนกันแน่ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม rov ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ต้องขอบอกเลยถ้าเราเข้ามาในหน้าต่างหน้าร้านค้าแนะนำในวันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะฮะ ไม่มีอะไรที่อัปเดตมาทั้งสิ้นนะฮะ แต่ถ้าเราเข้ามาที่คำว่าแพ็คแนะนำเนี่ย แน่นอนแพ็คแนะนำของแต่ละคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะ บางคนเนี่ยมีไอ้นี่นะฮะนี่พยายามซื้อเก็บไว้ย้ำว่าพยายามซื้อเก็บไว้สิ่งที่พี่ปักแนะนำเพราะว่าอะไรเราจะสามารถสุ่มให้ได้กล่องสุ่มบัตรเช่า ultimate หนึ่งวัน ซึ่งมันใช้แค่สิบเหรียญทองคือมันก็ยังคุ้มนะฮะ อย่างน้อยก็ได้ skin ultimate ไปเล่นฟรีๆ ซึ่งใช้คำว่าฟรีได้เลยเพราะว่าสิบเหรียญทองเนี่ยทุกคนเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไร ยังไงมันก็หาได้ง่ายนะหาไม่ยากเลยอันนี้คือกิจกรรมที่พี่ปักแค่บอกทุกคนนะฮะว่าควรเล่นควรหาควรสุ่มเอาเพื่อความสนุกกันไว้นะครับ
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ
นี่ต้องได้รับมาเมื่อเร็วๆนี้เห็นไหมเดี๋ยวสุ่มให้ดูกันเลยนะฮะย้ำว่าสุ่มหลายๆกล่องมันจะดวงดีกว่าสุ่มแค่กล่องเดียวเพราะกล่องเดียวยังไงก็เพชรนะฮะยังไงก็เกลืออ๋อ นี่อย่างน้อยมันก็ได้ skin นี้ที่พี่ปักไม่มีนะฮะมาเล่นก็ยังดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยมาเล่นซึ่งมันดีมากสำหรับคนที่มีเหรียญทองอยู่เยอะๆและขาด skin พวก ultimate โอเคไหมและแน่นอนฮะวันนี้เนี่ยอัปเดตใหม่พี่ปักจะมาสรุปให้ฟังก่อนอย่างแรกนะที่อยากพูดให้ฟังมากที่สุดคือถ้าเราเข้ามาหน้า rov เนี่ยฮะตอนนี้เนี่ยถ้าเราเข้ามาที่มุมขวาล่างที่หน้าสตาร์ทหรือว่าหน้ากิจกรรมของ rov โหมดจัดอันดับกดไปปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งหน้าต่างหน้านี้นะฮะอัปเดต rov นะฮะต้อนรับ ห้า วี ห้า หนึ่ง พฤษภาคมเนี่ยวันดีตีป้อมนั่นเองนะครับซึ่งการอัปเดตนี้เนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่าขนาดของอัปเดตเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมกซึ่งถ้าเรากดคำว่าอัปเดตทันทีมันก็จะอัปเดตทันทีนั่นเองนะฮะอย่างแรกเนี่ยจะเป็นฮีโร่ใหม่ที่เข้ามานะฮะพี่ปักขอเรียกว่าใบจันก็แล้วกันนะชอบชื่อนี้นะฮะอย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นการปรับปรุงรูปแบบของตัว Dark Slayer หรือว่า การปรับปรุงรูปแบบของการเล่นเกมใหม่นั่นเองนะฮะสามนะฮะก็จะมีการโชว์ skill punish ด้วยนะฮะว่าเราเนี่ยใช้ใส่ศัตรูหรือว่าใช้ใส่ตัว creep lane หรือว่า Dark Slayer อะไรพวกนี้ยังไงนั่นเองนะครับสี่นะฮะจะเป็นการปรับปรุงเอฟเฟกต์ skill นะฮะให้มันคมชัดเห็นขอบระยะทุกตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับห้านะฮะก็จะเป็นการปรับปรุงโหมดใหม่นั่นเองนะฮะไม่ใช่โหมดใหม่หรอกบางคนอาจจะเรียกว่าโหมดใหม่แต่มันคือโหมดฝึกหัดโหมดหัดเล่นนั่นเองนะฮะก็จะมีการเรียกฮีโร่ได้หลายๆตัวแล้วก็มีการปรับปรุงอะไรใหม่เล็กๆน้อยๆในเรื่องของโมเดลนั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วจะเป็นการปรับปรุงฮีโร่นั่นเองหรือว่า buff nerf นั่นเองนะฮะโอเคไหมอย่างที่ทุกคนรู้กันย้ำว่ากดเข้ามาที่มุมขวาล่างและกดคำว่าอัปเดตทันทีนะฮะเมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่าง rov หน้านี้นั่นเองนะฮะให้เรากดคำว่าอัปเดต rov แค่นี้ rov ก็จะเริ่มอัปเดตแล้วนะย้ำว่าแค่นี้ rov ก็จะเริ่มอัปเดตแล้ว สำหรับข้อมูลนี้เนี่ยจะเป็นการประกาศเพื่อเตรียมพบกับการอัปเดตใหม่ ห้า วี ห้า โดยไม่มีการปิดเซิร์ฟเวอร์ย้ำว่าเล่นเกมอะไรได้ปกติแค่ลง rank ไม่ได้นั่นเองนะฮะพบกับการอัปเดตใหม่เนี่ยในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้เป็นต้นไปนะฮะ Hero rov เนี่ยจะมีตัวใหม่เข้ามาจะมีการปรับ monster เนี่ยใหญ่ขึ้นนะฮะการปรับปรับ monster ใหญ่ขึ้นนี่ก็คือไม่ใช่ปรับให้ตัวใหญ่นะแค่เป็นการปรับครั้งยิ่งใหญ่เออโอเคไหมทุกคนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นการปรับโหมดทดสอบฮีโร่หรือว่าโหมดฝึกหัดนั่นเองนะฮะถัดไปจะเป็นการปรับสมดุลฮีโร่หรือว่า buff nerf adjust นั่นเองนะครับอัพเอฟเฟกนะฮะเอฟเฟกที่ดีที่สุดคือเอฟเฟกที่เราเห็นขอบระยะ skill นี่คือการอัปเดตของ GM ใน patch ที่กำลังจะเข้ามานะฮะและก็ที่สำคัญอัปเดตสำหรับคนที่ชอบเล่น Assassin หรือว่าคนที่เล่นฟาร์มนั่นเองนะฮะฟาร์มป่าได้ง่ายขึ้นสัญลักษณ์โชว์ได้ชัดเจนขึ้นนะฮะมาเห็นนะฮะผู้เล่นเนี่ยจะสามารถไม่สามารถเข้าโหมดจัดอันดับนะฮะหรือว่า Ranking Mode เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีเอาง่ายๆว่าเราเรียกว่าตีสามครึ่งนั่นเองนะฮะเป็นต้นไปโดยฉะนั้นเนี่ยการอัปเดตนี้ GM จะมาแจ้งอีกรอบนะฮะว่าเราสามารถเข้าเกมหรือว่าเข้าโหมดจัดอันดับเนี่ยตั้งแต่เวลาไหนได้บ้างแต่ย้ำนะฮะว่าเท่าที่พี่ปักดูเนี่ยประมาณตอนเที่ยงนะฮะไม่เกินตอนเที่ยงเราก็เข้าเล่นโหมดจัดอันดับได้แล้วเพราะว่าเขาแค่อัปเดตเล็กๆน้อยๆเราก็แค่อัปเดตเกมให้เสร็จย้ำว่าต้องอัปเดตเกมให้เสร็จนะฮะเพราะไม่นั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะบั๊กอีกนะทุกคนโหมดจัดอันดับเนี่ยสามารถเล่นได้ตามปกติเมื่อต่อเมื่อ GM แจ้งว่าเข้าได้โอเคไหมครับและนี่คือภาพสรุปนะฮะการอัปเดตใหม่สำหรับฮีโร่ใหม่นะพี่ปักขอเรียกว่าน้องใบจันนะฮะที่จริงเขาไม่ได้ชื่อใบจันพี่ปักลืมเลยชื่อว่าอะไร GM ออกมาเปิดเผยแล้วแต่ขอเรียกว่าใบจันก็เลยกันนะฮะทุกคน <laughs> เริ่มอัปเดตใหม่เนี่ยปิดเซิร์ฟเนี่ยเตรียมพบกับซีซั่นใหม่นะฮะไม่ใช่ปิดเซิร์ฟสิอัปเดตใหม่ไม่ปิดเซิร์ฟพบกับซีซั่นใหม่และกิจกรรมใหม่มากมายย้ำว่ากิจกรรมใหม่เมื่อมีการอัปเดต Ranking Mode จะต้องมีการแจก skin ฟรีด้วยนะฮะแต่ไม่รู้ว่า skin ไหนนั่นเองนะครับในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้แต่สิ่งที่พี่พักสนใจก็คือเราดูภาพนี้นะฮะด้านหลังของตัวใบจันนะฮะจะมีตัวฮีโร่ตัวหนึ่งอยู่ซึ่ง นึกถึงมูราดเลยถ้าเป็น skin ของมูราดนี่คือเท่มากนะฮะการถือมีดแบบนี้การถือดาบแบบนี้เนี่ยนึกถึงมูราดเด๊ะๆเลย เดี๋ยวพี่ปักเนี่ยจะให้เราไปดูคลิปสรุปของทาง จี เอ็ม อาร์ วี เพราะมันน่าจะเข้าใจมากกว่าที่พี่ปักพูดนะฮะ ซึ่งคลิปนี้เราสามารถไปหาดูได้ในทาง TikTok ของ rov หรือว่าทาง YouTube ของ rov ได้ไปรับฟังกันเลย
ยี่สิบหก เมษายนนี้โหมดทดสอบฮีโร่อัปเดตใหม่ถึงใจกว่าเดิมจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังในคลิปนี้ฮะอย่างที่หนึ่งเพิ่มหน้าต่าง status สำหรับการทดสอบ damage ต่อมาเป็นสามารถกด warp ระยะไกลได้โดยกดลากจุดใน minimap กดที่เป็น figure แล้วก็ลากไปตาม map ต่างๆได้เลยสะดวกรวดเร็วทันใจใช่ไหมล่ะอย่างที่สามสามารถกดหยุดชั่วคราวในค่ายฝึกได้สามารถกด pause ตรงนี้อึ๊บและเกมก็จะหยุดทันทีไงแล้วอันที่สี่สามารถ refresh มังกรและ Dark Slayer ได้นั่นเองต่อมาก็จะเป็นการสร้างตัวละครทั้งฝั่งศัตรูแล้วก็ฝั่งเดียวกันเพิ่มขึ้นมาในโหมดฝึกได้ปกติแล้วเราจะอยู่อย่างเงาๆกับ เอ ไอ หนึ่งตัวแต่คราวนี้แล้วก็เราสามารถทั้งเสกเพื่อนแล้วก็ศัตรูให้มาอยู่แบบยุบยิบยุบยับเต็ม map แล้วก็ลอง skill กันให้ตาเหลือกตาแฉะกันไปเลยโอ้ยเหนื่อยถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วก็วันที่สิบหกนี้อย่าลืมเข้าเกมมาลองกันเลยนะเด็กๆพี่ๆด้วยลุย
ถัดไปเนี่ยนี่จะเป็นการรวมการอัปเดตระบบใหม่นะ ย้ำว่าเป็นระบบใหม่ เป็นระบบ gameplay หรือว่าการเล่นเกมหาเพื่อนง่ายๆเล่นได้ไม่สะดุดนั่นเองนะฮะ อย่างแรกเนี่ยตามรูปภาพเลยนะฮะ จะขึ้นคำว่าพันนิดพร้อมแล้ว นี่คือการขึ้นแจ้งเพื่อนหรือว่าแจ้งทุกคนนะให้รู้หรือว่าแจ้งตัวเราเองนะฮะว่าให้รู้นะฮะว่าระบบพันนิดของตัวฟาร์มเนี่ยพร้อมที่จะเล่นแล้วนั่นเองนะฮะ เราจะได้ฟาร์มหรือว่าชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะบางครั้งเนี่ยเพื่อนเนี่ยไม่รู้ว่าเรามีพันนิดไหม การแย่งฟาร์มเนี่ยสำคัญมากสำหรับตัวฟาร์ม ถ้าไปแย่งเขาเนี่ยเขาเกิดยากนะบางทีบางทีในช่วงต้นเกมนะทุกคน และตัวฟาร์มบางตัว late game เนี่ยมันไม่เกิดเลยนะอย่างเช่นตัวคิวเลน late game มันเกิดยากนะทุกคน มันฟันใครไม่เข้านะฮะ ต้องรู้ให้ด้วยนะฮะ เพิ่มระบบเนี่ยจะเป็นเพิ่มให้มันเห็นชัดเจนขึ้น อีกหนึ่งอย่างก็คือการปรับ skill ป่านั่นเองให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะ กับ Dark และมังกรนั่นเองนะครับ จะเป็นการปรับ skill หลอดเลือดนะฮะที่มีการเด้งไหลลงเนี่ยจะเห็นระยะของหลอดเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้น และพาณิชย์เนี่ยจะแสดงความแรงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โอเคไหมนี่คือการสรุปไปเข้าใจง่ายๆนะฮะ แบบไม่ต้องคิดอะไร ถัดไปเนี่ยจะเป็นการปรับเรียง อ่าเขาเรียกว่า list รายชื่อฮีโร่ที่เราเนี่ยต้องการเล่นมากที่สุด ซึ่งคาดว่าน่าจะเรียงจากลำดับที่เราเล่นบ่อย หรืออาจจะมีข้อดีคือให้เราเรียงเองไอ้นี้เนี่ย จี เอ็ม ก็ต้องมาดูก่อนนะฮะ หลังอัปเดตเนี่ยว่ามันมีประเภทไหนพี่ปักไม่ทราบนะ ซึ่งการปรับนี้เนี่ยไม่ได้ปรับแค่นี้นะฮะ จะเป็นการปรับเสียงในเกมให้มันลื่นทุกหน้าต่างการโหลดด้วย ถัดไปสุดท้ายที่มีการอัปเดตระบบใหม่เนี่ยคือการปรับระบบแนะนำเพื่อนที่มีฝีมือ ตอนนี้เนี่ย จี เอ็ม ได้ทำการอัปเดตใหม่นะ ก็คือเน่าจะปรับการเปรียบเทียบจาก rank หรือว่าลักษณะการเล่นที่เล่นคล้ายๆกัน หรือว่าการเล่นในระดับ ranking เดียวกันเนี่ยมาเจอกันมากขึ้นนั่นเองนะฮะ น่าจะประมาณนี้เท่าที่พี่ปาหาข้อมูลเข้ามาได้นะฮะ สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการปรับสมรภูมิอัปเดตจากผู้พัฒนาเกม rov นะฮะ ย้ำว่าทั้งหมดเนี่ยอัปเดตจากผู้พัฒนาเกม rov นะฮะ โดยฉะนั้นหน้าต่างนี้จะเป็นการสรุปการแจ้งเตือนทั้งหมดที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะฮะ อย่างแรกเนี่ยจะมีการเพิ่มการแจ้งเตือนระบบ cooldown punish ของตัวฟาร์มป่าของทีมเรานั่นเองนะฮะ จะมีการแจ้งเตือนนะฮะสำหรับ Dark และก็มังกรนะฮะว่า cooldown เนี่ยเหลืออีก ยี่สิบ วิเหลืออีกกี่วิแล้วถึงจะใช้ได้นั่นเอง นึกภาพออกใช่ไหมทุกคนว่ามันจะใช้ยังไงเออถ้าใครเล่นฟาร์มเก่งเนี่ยจะเข้าใจนะฮะว่าระบบ punish เนี่ยสำคัญมากนะฮะ ถัดไปเนี่ยจะเป็นการเพิ่มการแจ้งเตือนว่าศัตรูเนี่ยใช้ ultimate ไปแล้วหรือยัง ซึ่งมันจะขึ้นกลางจอเลยนะว่าศัตรูเนี่ยน่าจะเพิ่งใช้ ultimate ไปสำหรับศัตรูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นั่นเองนะฮะโอเคไหมมันสามารถแจ้งเตือนเลือกได้นั่นเองนะฮะ ก็หลังจากที่เราเห็นนะฮะมุมขวาล่างเนี่ยเมื่อเราอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วโหมดจัดอันดับสามารถกดเข้ามาได้เป็นเรื่องปกติแล้วก็จะเริ่มซีซั่นใหม่นั่นเองนะฮะนี่มันก็จะขึ้นมาแล้วแค่นั้นเองฮะไม่ยาก ซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยจะเป็นการอธิบายนะครับว่าเป็นการกลับสู่ทะเลทรายในซีซั่นที่สองของปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะฮะ และนี่คือ skin ใหม่ของมุราที่พี่ปักได้เกริ่นนำไปนะฮะ เห็นปักเกริ่นนำไว้ไม่ผิดเลย นี่ซีซั่นใหม่เริ่มด้วยหน้าต่างหน้านี้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเราไม่กดมุมซ้ายบนที่หน้าต่างนี้มันก็จะไม่เด้งอัตโนมัตินะบางครั้งนะย้ำว่าบางครั้งโดยฉะนั้นอย่าลืมไปกดด้วยนี่คือการแจ้งเตือนจากช่อง Kilopond ใครที่รู้แล้วก็อย่าลืมตัดช็อตพวกนี้เนี่ยไปบอกลงใน TikTok หรือว่าบอกเพื่อนกันได้นะฮะ เพราะบางคนเนี่ยไม่รู้จริงๆว่าจำเป็นต้องกดการอัปเดตจากหน้าต่างแบบนั้นนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็นั่งรอกันเลยว่าทำไมเข้าเกมแล้วเล่นโหมดจัดอันดับไม่ได้ที่จริงมันเล่นได้ แต่ทุกคนต้องอัปเดตจากหน้าต่างของมุมขวาล่างก่อนนะฮะอะไรวะอ๋อนาฬิกาปลุกนะฮะทุกคน <laughs> บอกเลยว่าอัดเช้ามาก ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบเพียงนี้แหละ อัปเดตใหม่ล่าสุด ใครอยู่ rank ไหนกันบ้าง สามารถชวนเล่นได้นะ พี่ปักจะเล่นให้ถึง rank Conqueror แล้วนะฮะ กี่ดาวก็ค่อยว่าไปนะฮะ ไปแล้วนะฮะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะ รักนะทุกจุ๊บมวบมวบจ้า รักทุกคนจริงๆเด้อ